Yugi Style นะครับ กับวันนี้นะเป็นการรีวิว เด็คนะครับที่มีคนขอมานะครับ เนื่องจาก ขอให้พี่นะครับทำมาให้หน่อยนะครับ ซึ่งก็ เป็นการ์ดที่ทำขายขึ้นมานะครับ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็ตัวนี้จอมเวทนะครับ ก็บางใบนะครับ อาจจะยังไม่ได้ผลิตมาจริง ๆ นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเด็คเรจิอาคาบะนะครับ รหัส ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ DD เวอร์ชันสาม นะครับ แปลไทยนะครับ ก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับผม แต่เรามาดูว่าข้างในเนี่ยจะเทียบเท่ากับ เด็ค สี่สิบ บาทได้ไหมนะครับ ก็ข้อดีนะครับของมันคือมันจะแปลทั้งตัวบนแล้วก็ตัวล่างนะครับ ตัวแรกก็เป็น Beowulf นะครับ แล้วก็ราหะราชาโลหิตสาบไซฟรีด โอ้โพคาลิปนะครับ แล้วก็มีนิวตัน โคเปอร์นิคัส อาร์มาเกดอนนะครับ เซเบรัส เดปเลอร์ แร็กนาร็อก เซเวเลีย ออก ออตทรอส กาลิไล ลาเมีย ลิลิท ไนโตร คิงไกเซอร์ ไดเกเฟอร์ ก็พาโทรนะครับ พวกนี้ Security Arm Dragon Demon อ่า มันก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นเด็คที่ค่อนข้างที่จะ เท่เลยนะ เท่เท่เท่ อ่า เรามาดูใบแรกเนาะ ใบแรกเนี่ย Beowulf นะครับ เอฟเฟกต์ของมันง่ายๆ คือเมื่อ monster ที่มี DD นะครับ บนสนามเราโจมตี monster สภาพต้องป้องกันเนี่ย ถ้าพลังโจมตีมากกว่าพลังป้องกันเท่าใดก็สร้างความเสียหายตามผลต่าง แล้วก็ใน standby phase เราเนี่ย เราสามารถทำลายการ์ดในโซนเวทมนต์กับดักผู้เล่นฝั่งข้ามได้ทั้งหมดนั่นเอง อ่า ต่อมาราชาโลหิตสาบไซฟรีดเนาะ อ่า เอฟเฟกต์คร่าวๆของมันคือใน turn ผู้เล่นทุกฝ่ายเนี่ย สามารถเลือกการ์ดเวทมนต์การ์ดกับดักที่หงายหน้าบนสนามหนึ่งใบเนี่ย เอฟเฟกต์ที่เลือกเนี่ยจะถูกทำให้ไร้ผลจนกระทั่ง standby phase ถัดไป และถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือเอฟเฟกต์ของการ์ดเนี่ย เราจะได้รับ life point เพิ่มตามจำนวนการ์ดคำว่าหนังสือแห่งพันธสัญญานะครับ บนสนามเราคูณด้วย หนึ่งพัน ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ด้วยพลังโจมตี สองพันแปดร้อย เนาะ อ่า ต่อมานะครับ อโพคาลิป อโพคาลิปเนี่ย เอฟเฟกต์ของมันเนี่ยคือถ้าเรารีมูฟมอนสเตอร์ดีๆนะครับ จากสุสานออกนอกเกมสองตัวเนี่ยอัญเชิญแบบพิเศษมันนะครับ อ่า อันนี้คืออย่างแรกเนาะ อย่างที่สองเนี่ย <coughs> ใน turn ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ย หากการ์ดใบนี้อยู่ในมือหรือสุสานเนี่ย สามารถเลือกทำลายเวทมนต์และการ์ดกับดักที่หงายหน้าบนสนามสองใบ หากทำสำเร็จนะให้เชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้ให้นับว่าเป็นเอฟเฟกต์ความเร็วสูง หลังจากนั้นเราจะไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้อีกนะครับ ยกเว้น monster เผ่าอสูร <coughs> ขอไหมครับ ต่อมา นิวตันนะครับ นิวตัน ไม่สามารถอัญเชิญ monster Pendulum ได้นะครับ ยกเว้น monster คำว่า ดี ดี นะครับ ในส่วนที่จะไม่สามารถถูกทำให้ไร้ผลได้ ในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ในโซน Pendulum เราเนี่ย เราสามารถทำให้การสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักที่มี damage ความเสียหายกับ life point เราไร้ผลได้นะครับ แล้วก็ถ้าทำสำเร็จเนี่ยให้ทำลายการ์ดใบนี้เนาะ ส่วนนี้สองบอกว่าเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ได้ turn ละครั้งนะครับ เราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากมือแล้วนำคำว่า ดี ดี หรือหนังสือพันธสัญญาเนี่ย ที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้จากสุสานกลับขึ้นมือได้หนึ่งใบเนาะ ต่อมานะครับโคเปอร์นิคัส โคเปอร์นิคัสเนี่ยในเอฟเฟกต์ของ Pendulum เนี่ยจะบอกว่าเอฟเฟกต์นะครับ ในส่วนนี้จะไม่ถูกทำให้ไร้ผลได้นะครับ ก็ไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษแบบ Pendulum ได้ ในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ใน Pendulum Zone เราเนี่ยเพียงหนึ่งครั้งเราสามารถทำให้การสั่งใช้งานเอฟเฟกต์การ์ดกับดักที่มีผลการ life point ไร้ผลนะครับ แล้วก็ทำลายการ์ดใบนี้นะครับ ทีละครั้งเนี่ยหากการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพิเศษสำเร็จเนี่ยสามารถส่งการ์ดคำว่า ดี ดี หรือหนังสือพันธสัญญานะครับ ที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้จาก deck ลงสุสานได้หนึ่งใบ อ่า ต่อมาอาร์มาเกดอนนะครับอาร์มาเกดอนทีละครั้งเนี่ยสามารถเลือก monster คำว่า ดี ดี บนสนามเราหนึ่งตัว monster ที่เลือกจะมีพลังโจมตีขึ้นขึ้นแปดร้อยนะครับจนกระทั่ง end phase ส่วนเอฟเฟกต์ของมันเนี่ย หาก monster บนสนามของเราถูกทำลายจากการต่อสู้หรือเอฟเฟกต์ของการ์ดเนี่ยสามารถเลือก monster ที่ถูกทำลายหนึ่งในนั้นนะครับ และการ์ดใบนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มตามค่าพลังโจมตีตั้งต้น monster ที่เลือกจนกระทั่ง end phase ใน turn ที่เราสั่งใช้งานเอฟเฟกต์นี้เนี่ยการ์ดใบนี้ไม่สามารถโจมตีผู้เล่นฝั่งตรงข้ามได้โดยตรง และการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายโดยผลจากเอฟเฟกต์ของเวทมนต์และการ์ดกับดักที่มีผลเลือกการ์ดใบนี้เป็นเป้าหมายนะครับ ก็เช่นการ์ดพวกที่มันเป็น target เนาะเป็นพวกที่เป้าหมายเลือก แต่ถ้าเป็นพวก Mirror Force หรือว่าอะไรต่างๆที่มันไม่เลือกเป้าหมายเนี่ยก็สามารถมีผลโดนได้เนาะ ต่อมาเซเบรัสนะครับเซเบรัสเนี่ยเธอครั้งเนี่ยเราสามารถเลือก monster คำว่า ดี ดี นะครับบนสนามหนึ่งตัวเลเวล monster ที่เลือกจะกลายเป็นสี่ดาว และหากทำสำเร็จเนี่ย monster ที่ถูกเลือกจะมีพลังโจมตีพลังป้องกัน เพิ่มขึ้นอย่างละ สี่ร้อย นะครับ แล้วก็เมื่อถูกอัญเชิญแบบ Pendulum จากมือเราในขณะที่บนสนามเรามี monster ดี ๆ นะครับ เราสามารถเลือกนำการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องจากสุสานเรากลับขึ้นมือได้หนึ่งตัวเอ้ยหนึ่งใบหนึ่งใบ เคปเลอร์นะครับเคปเลอร์ ก็ เทละครั้งนะครับในช่วง standby phase เราเนี่ย ให้ผล Pendulum ของการ์ดใบนี้เพียง ต่อเนื่องนะครับ สองนะครับ น้อยสุดหนึ่งแล้วทำลาย monster บนสนามเราทั้งหมดนะครับ ที่มี มากกว่า Pendulum Gauge ของการ์ดใบนี้นะครับยกเว้น monster ดี ๆ อ่า ต่อมานะครับ turn ละครั้งหากการ์ดนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษสำเร็จเนี่ย สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ได้หนึ่งอย่างนะครับ เลือก monster ดีๆบนสนามกลับขึ้นมือหนึ่งใบนะครับ ไอ้ เลือก monster ที่อยู่บนสนามเราที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้กลับขึ้นมือหนึ่งใบ หรือนำการ์ดคำว่าหนังสือพันธสัญญานะครับจาก deck เราขึ้นมือได้หนึ่งใบนั่นเอง ต่อมานะครับคิงอนิตแร็กนาร็อกนะครับ เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ได้ turn ละครั้งเท่านั้นเท่านั้นนะครับ เราสามารถเลือกอัญเชิญแบบพิเศษ monster คำว่า ดี ดี จากสุสานเราได้หนึ่งตัวนะหากทำสำเร็จเนี่ย ให้ทำ damage ความเสียหาย life point หนึ่งพันหลังจากนั้นสร้าง damage ความเสียหายจากการ ต่อสู้ที่ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามได้รับ เหลือใน turn นี้จะลดลงครึ่งหนึ่งนั่นเอง หากแต่เอฟเฟกต์ตัวธรรมดานะครับ ก็คือหากการ์ดนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษสำเร็จเนี่ย สามารถอัญเชิญพิเศษ monster ดี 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 นะครับ จากสุสานเราได้หนึ่งตัว turn ละครั้งเราสามารถบูชายัญ monster คำว่า ดี ดี นะครับ จากบนสนามเราหนึ่งตัวนะครับ และเลือกรีมูฟ monster บนสนามผู้เล่นฝั่งข้ามออกนอกเกมหนึ่งตัว คือมันมี D สองตัวกับ D สามตัวนั่นเอง อ่าอันนี้เป็น ดี ดี นะครับ หรือ Double D นั่นเอง พาวเซเวเรีย ก็ turn ละครั้งนะครับ สามารถจ่าย life point ห้าร้อยและเลือก monster ที่หงายหน้าบนสนามผู้เล่นฝั่งข้ามหนึ่งตัว พลังโจมตี monster ที่เลือกจะลดลง ห้าร้อย นะครับ และหากเรามี monster คำว่า ดี ดี นะครับ อยู่ใน Pendulum Zone เราเนี่ย Pendulum Gauge ของการ์ดใบนี้นะครับ จะกลายเป็น ห้า นั่นเอง เมื่อการ์ดนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติสำเร็จเนี่ย สามารถส่ง monster Pendulum ธาตุมืดที่หงายหน้าอยู่ใน Extra Deck ของเราขึ้นมือได้หนึ่งตัวนะครับ ดี ดี พราวออกนะครับ ชื่อโคตรเท่เลยพราวออก ถ้าครั้งเนี่ยจ่าย life point ห้าร้อยนะ เราก็เลือก monster ฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวที่มีพลังโจมตีห้าร้อย อ่าที่มีเลือกหนึ่งตัวของฝ่ายตรงข้าม แล้วก็พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นห้าร้อย หากเรามี monster ดีๆนะครับ ใน Pendulum Zone ของเราเนี่ย Pendulum Gauge ของการ์ดใบนี้จะกลายเป็นห้านั่นเอง เมื่อถูกอัญเชิญแบบปกติสำเร็จเนี่ยสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster Pendulum ธาตุมืดที่หงายหน้าใน Extra Deck เราได้หนึ่งตัวเอฟเฟกต์ไร้ผลนะครับ หลังจากนี้เราสั่งใช้งานเราจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้นะครับ ในส่วนที่เหลือของ turn นี้ยกเว้น monster คำว่า ดี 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 ออทรอสนะครับแต่ละครั้งเนี่ยเราสามารถเลือกเวทมนต์หรือการ์ดกับดักบนสนามหนึ่งใบและเลือกคำว่า ดี ดี นะครับหรือหนังสือพันธสัญญาเนี่ยบนสนามเราหนึ่งใบ จากนั้นทำลายการ์ดที่ถูกเลือกทั้งหมดนะครับ เอฟเฟกต์ที่หนึ่งกล่าวไว้ว่าเมื่อเราได้รับ damage ความเสียหายเราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดนี้จากมือเราได้นะครับ หลังจากที่การ์ดนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบนสนามสำเร็จเนี่ยไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษในส่วนที่เหลือของ turn นี้ได้อีกยกเว้น monster เผ่าอสูร นักปราชญ์เวทมนต์กาลิไลท์นะครับ ก็ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบ Pendulum ได้เนาะยกเว้น monster คำว่า ดี ดี นะครับ เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ turn ละครั้งเท่านั้น ใน turn ผู้เล่นทุกฝ่ายเนี่ยสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากมือและเลือกนำการ์ดคำว่า ดี ดี หรือหนังสือการ์ดหนังสือพันธสัญญาเนี่ยจากบนสนามกลับขึ้นมือได้หนึ่งใบ ลาเมียนะครับ สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ turn ละครั้งนะครับ เมื่ออยู่บนมือหรืออยู่ในสุสานเนี่ย เราสามารถส่ง monster คำว่า ดี ดี หรือหนังสือแห่งพันธสัญญาเนี่ยที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้จากมือหรือ deck ที่หงายหน้าบนสนามเราลงสุสานหนึ่งใบ อัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้ แต่เมื่อการ์ดใบนี้ที่อัญเชิญแบบพิเศษนี้ถูกทำให้ออกจากสนามให้รีมูฟแทนนะครับ อ่าลิลิตนะครับลิลิต สามารถสั่งใช้งานได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับ เมื่อการ์ดนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษสำเร็จเนี่ย สามารถเลือกสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ได้หนึ่งอย่าง เลือกนำ monster ดี ดี จากสุสานกลับขึ้นมือหนึ่งตัว หรือนำ monster คำว่า ดี ดี ที่หงายหน้าบนสนามกับ Extra Deck กลับขึ้นมือเจ้าของหนึ่งตัว ต่อมานะครับ Nitro นะครับ เมื่อถูกอัญเชิญแบบปกติสำเร็จเนี่ย สามารถเลือกอัญเชิญแบบพิเศษ monster คำว่า ดี ดี นะครับจากสุสานเราหนึ่งตัว แต่พลังโจมตีพลังป้องกันจะกลายเป็นศูนย์ หาก monster ที่อัญเชิญแบบพิเศษด้วยวิธีนี้ถูกทำลาย เราสามารถได้รับ damage ความเสียหายและ life point หนึ่งพัน หลังจากที่สั่งใช้งานเอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษในส่วนที่เหลือของ turn นี้ยกเว้น monster เผ่าอสูร Supreme King Kaiser นะครับ หากการ์ดนี้ถูกอัญเชิญแบบ Pendulum สำเร็จเนี่ยทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดทุกใบที่หงายหน้าบนสนามผู้เล่นฝั่งตรงข้ามในขณะนั้นไร้ผลจนกระทั่งจบ turn นี้ เพียงหนึ่งครั้งใน turn ในการ์ดนี้ถูกอัญเชิญแบบ Pendulum สำเร็จเนี่ยเราสามารถเลือกทำลายการ์ดที่อยู่ในโซนเวทกับดักและการ์ดเป็นกับดักของเราได้มากสุดสองใบ หากทำสำเร็จในช่วง end phase ของ turn นี้หรือ battle phase ของ turn นี้นะครับ การ์ดนี้สามารถโจมตีได้หนึ่งครั้งต่อจำนวนการ์ดที่ถูกทำลายด้วยวิธีนี้ Dark d o g e f e r นะครับ สามารถเลือกทิ้ง monster ธาตุมืดที่มีเลเวล ห้า ดาวหรือน้อยกว่าจากมือหนึ่งใบนะครับ เพื่ออัญเชิญแบบพิเศษการ์ดนี้จากมือลงมาบนสนาม turn ละครั้งทิ้ง monster ธาตุมืดหนึ่งใบนะครับ จากนั้น ส่ง monster ธาตุมืดจาก deck ลงสุสานหนึ่งตัว อัศวินแห่งจุดจบนะครับ เมื่อถูกอัญเชิญแบบปกติหรือพลิกหงายหรือพิเศษเนี่ยสามารถส่ง monster ธาตุมืดจาก deck ลงสุสานหนึ่งตัว คูริโบบันคิดนะครับ ในช่วง end phase ของ turn ที่การ์ดนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือ สำเร็จนะครับ สามารถบูชาการ์ดนี้และแสดงการ์ดใบบนสุด deck เรา ห้า ใบนะครับ จากนั้นนำเวทมนต์หรือการ์ดกับดักที่ถูกแสดงขึ้นมือ หนึ่ง ใบ ส่วนที่เหลือให้ส่งลงสุสานทั้งหมด Heavy Patrol นะครับ เมื่อการ์ดนี้ทำลาย monster ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามจากการต่อสู้และส่งลงสุสานสำเร็จ ให้ทำ damage ความเสียหายกับ life point ผู้เล่นฝั่งข้ามตามจำนวน monster ที่ถูกทำลายคูณด้วย หนึ่งร้อย นอกจากนั้นหากเรารีมูฟการ์ดนี้จากสุสานออกนอกเกม เพื่ออัญเชิญแบบพิเศษ monster เผ่าอสูรที่มีพลังโจมตีเท่ากับ สองพัน หรือน้อยกว่า จากมือเราลงมาบนสนามได้ หนึ่ง ตัว Hell Security เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้และส่งลงสุสานสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster เผ่าอสูรหนึ่งดาวจาก deck ได้ หนึ่ง ตัว Dark Arm Dragon นะครับ ก็การ์ดนี้เนี่ย จะอัญเชิญได้ก็ต่อเมื่อมี monster ธาตุมืดจากสุสานสามตัวนะครับ ในช่วง main phase เรารีมูฟ monster ธาตุมืดจากสุสานออกนอกเกม หนึ่ง ตัวเลือกทำลายการ์ดบนสนาม หนึ่ง ใบ Tran Demon นะครับ เราสามารถทิ้ง monster เผ่าอสูรจากมือ หนึ่ง ตัว เพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้การ์ดใบนี้ ห้าร้อยจนกระทั่ง end phase หากการ์ดนี้ถูกทำลายจากบนสนามและส่งสุสานสามารถเลือกนำ monster ธาตุมืดของเราที่ถูกรีมูฟออกนอกเกมขึ้นมือ หนึ่ง ตัว อาหารฉุกเฉินนะครับ ก็ส่งเวทกับดักบนสนามลงสุสานนะครับ แล้วก็ life point เพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ตามจำนวนใบที่ทิ้งด้วยเอฟเฟกต์นี้ หนังสือพันธสัญญา แห่งอาณาจักรปีศาจแห่งความมืดนะครับ ก็ทีละครั้งนะครับต่อด้วยการมีหงายหน้าบนสนามเนี่ยในทุกช่วง main phase เราเราสามารถเลือกสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ได้หนึ่งอย่าง เลือกนำ monster คำว่า ดี ดี นะครับ ที่เป็น Pendulum จากสุสานเราไปวางไว้ Pendulum Zone หนึ่งตัว หรือนำ monster Pendulum ที่มี ดี ดี ในชื่อที่หงายหน้า Extra Deck เราไปวางไว้ใน Pendulum หนึ่งตัว ในทุกช่วง End Phase เราเราจะได้รับ damage ความเสียหาย life point หนึ่งพัน หนังสือพันธสัญญาแห่งประตูนรก เราสามารถสั่งใช้งานการ์ดใบนี้ turn ละครั้งเท่านั้น แต่ถ้าที่หงายหน้าบนสนามเนี่ย ในทุกช่วง main phase เราสามารถนำ monster คำว่า ดี ดี นะครับจาก deck ขึ้นมือหนึ่งตัว และในช่วงทุก standby phase เราเราจะได้รับ damage ความเสียหาย life point หนึ่งพัน หนังสือพันธสัญญาแห่งราชาเทพมาร ตราบเท่าที่การ์ดใบนี้หงายหน้าบนสนามเนี่ยในทุกช่วง main phase เราเราสามารถอัญเชิญ monster ที่มีเผ่าอสูรนะครับฟิวชั่นจาก Extra Deck เราด้วยวิธีการฟิวชั่นหนึ่งตัว โดยใช้ monster จากมือหรือบนสนามเราเป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่นได้ หาก monster fusion ที่อัญเชิญด้วยวิธีนี้เป็น monster fusion ดี ดี ในชื่อเนี่ย สามารถรีมูฟ monster จากสุสานเราออกนอกเกมเป็นวัตถุดิบแทนได้ สอง ในทุกช่วง end phase เรานะครับ เราจะได้รับ damage ความเสียหาย life point หนึ่งพัน ฝันร้ายหวนคืนนะครับ ให้เลือกนำ monster ธาตุมืดที่มีพลังป้องกันเท่ากับศูนย์จากสุสานกลับขึ้นมือได้ สอง ตัว Dark Bird นะครับนำ monster ธาตุมืดที่มีพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย จากสุสานกลับขึ้นมือ หนึ่ง ตัว ดี ดี Rebuild นะครับ แต่ถ้าที่ไงนะบนสนามเนี่ยการ์ดคำว่าหนังสือพันธสัญญาที่อยู่บนสนามเราจะไม่ถูกทำลายโดยผลจากเอฟเฟกต์ของการ์ดผู้เล่นฝั่งตรงข้าม สอง หากเรารีมูฟการ์ดนี้จากสุสานออกนอกเกมและเลือกนำคำว่า ดี ดี นะครับที่ถูกรีมูฟออกนอกเกม ที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้กลับเข้า deck ได้มากสุด สาม ใบ หนังสือพันธสัญญาแห่งวาคิลี่ เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ที่หนึ่งของหนังสือพันธสัญญานี้ได้ turn ละครั้ง ตราบเท่าที่หงายหน้าบนสนามเนี่ยจากบนมือหรือลงสุสานหนึ่งใบ และเลือกทำลายการ์ดบนสนามได้หนึ่งใบ ใน turn ผู้เล่นฝั่งข้ามเท่านั้นนะครับ monster เผ่าอสูรบนสนามเราจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วย หนึ่งพัน แต่ในทุกช่วง standby phase เราเราจะมีความเสียหายกับ life point หนึ่งพัน โยชิโยริชิโร่เจ้าแห่งปีศาจ turn ละครั้งเราสามารถอัญเชิญแบบปกติ monster เผ่าอสูรที่มีเลเวลห้าดาว หรือมากกว่าโดยไม่ต้องทำการบูชายัญ หาก monster เผ่าอสูรที่มีเลเวลห้าดาวหรือมากกว่ามีถูกอัญเชิญแบบปกติหรือเซตคว่ำบนสนามเราจะถูกทำลายเพียงหนึ่งตัวเท่านั้น เราสามารถส่งการ์ดนี้ลงสุสานแทนการถูกทำลายนั้นได้ ความหวังไปสู่ทางหนีรอด เมื่อ life point ผู้เล่นฝั่งข้ามมีมากกว่าเรา หนึ่งพัน หรือมากกว่า โดยจ่าย life point หนึ่งพัน และจั่วการ์ดหนึ่งใบต่อจำนวนความต่าง life point เรากับ life point ผู้เล่นฝั่งข้ามทุกๆช่วง สองพัน ซักฟอกพันธสัญญา เมื่อการ์ดนี้ถูกสั่งถูกสั่งใช้งานให้ทำลายการ์ดคำว่าหนังสือพันธสัญญา ทั้งหมดในโซนเวทกับดักของเราหากทำสำเร็จในให้จั่วการ์ดเท่ากับจำนวนที่ถูกทำลายด้วยวิธีนี้แล้วรับ life point เพิ่มตามจำนวนการ์ดที่ถูกจั่วด้วยคูณหนึ่งพันอ่า นี่ก็คือ deck คร่าวๆนะครับของ deck พันธสัญญานะครับ หรือ deck ดีๆนะครับเวอร์ชันสามของเรจิอาคาบะ ก็เป็น deck ที่สำหรับคนที่งบน้อยนะก็สามารถหาซื้อได้นะครับ ก็ถ้าไม่มีที่ซื้อก็ติดต่อมาที่เพจของเราก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบ bye จ้า